พาไปเลยศิลปะวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ตอนนี้นั่นก็คือโนราใช่ไหมและว่านะคะจังหวัดสงขลาค่ะจัดงานกำเนิดศิลป์ถิ่นโนราแล้วก็กิจกรรมบวงสรวงครูโนราค่ะพาไปเลยกันเลยค่ะ
ค่ะโนรา
นี่ค่ะเทสวนพระเทพสิงห์ฮอนบ้านแหลมเจ้าตำบลเกาะใหญ่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลานางสุริยพันธ์ณสงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในงานกำเนิดศิลป์ถิ่นโนราและกิจกรรมบวงสรวงครูโนราเพื่อเผยแผ่ประชาสัมพันธ์คุณค่าความสำคัญของโนราในฐานะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาตินาฏยลักษณ์ของคนใต้โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและก็สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาก็ได้จัดกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยขึ้นค่ะในโอกาสที่ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนโนราเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติโดยจัดเทสวนพระเทพสิงหอนเนื่องจากเป็นสถานที่ที่เกิดรกรากของพระเทพสิงหอนหรือว่าเทพสิงหนหรือว่าคุณศรีสัทธาคู่ตนโนราค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยโนราเป็นทางพิธีกรรมและก็ศิลปะการแสดงที่มีรากฐานมาจากการศรัทธาความเชื่อของชุมชนที่มีการสืบทอดจริยธรรมแนวทางปฏิบัติตนเพื่อสร้างความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเชื่อมโยงจารีตทางวัฒนธรรมผ่านศิลปะการแสดงที่มีลักษณะเฉพาะท้องถิ่นภาคใต้ค่ะเป็นมหมหรสพการแสดงที่งดงามทรงพลังแล้วก็มีชีวิตชีวาค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมนี่ก็เป็นการอนุรักษ์นะคะวัฒนธรรมถึงแม้ว่าจะจับต้องไม่ได้แหละก็คือยังคงต้องสืบสานต่อไปให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้จักคำว่าโนรานะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อืม